ไปดูเรื่องราวดีๆกันต่อบ้างค่ะ
ค่ะ
ที่ทางจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ได้มีการมอบรถสามล้อโยก พร้อมชุดบรรเทาทุกข์ ตามโครงการขับเคลื่อนการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง แก่ผู้พิการในพื้นที่ค่ะ นายพงษ์รัตน์ พิรมรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีและคณะ ลงพื้นที่มอบรถสามล้อโยก พร้อมชุดบรรเทาทุกข์ตามโครงการขับเคลื่อนการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ให้แก่นายอ่อนจันทร์ชารชาติ บ้านเลขที่ สิบเก้า หมู่ที่ หก บ้านแต้ ตำบลคำขวาง อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ซึ่งก็เป็นผู้พิการแขนขาอ่อนแรง ไม่สามารถช่วยเหลือตนเองได้ โดยสามารถใช้รถสามล้อโยก เป็นยานพาหนะในชีวิตประจำวัน และใช้เพื่อเดินทางไปร่วมกิจกรรมในชุมชนได้ค่ะ จากนั้นพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จังหวัดอุบลราชธานีก็ได้มอบเงินสงเคราะห์คนพิการจำนวน สองพัน บาทค่ะ
นายอ่อนจันทร์ชารชาติอาศัยอยู่กับหลานชายหนึ่งคนค่ะ ตอนกลางวันก็จะอยู่คนเดียวลำพังที่บ้านนะคะ เนื่องจากหลานชายต้องออกไปทำงานรับจ้าง เป็นการรับจ้างทั่วไปค่ะ สภาพความเป็นอยู่ทั่วไปค่อนข้างลำบากมาก เมื่อฝนตก น้ำฝนก็จะไหลลงที่นอนนะคะ ไม่สามารถนอนได้ เบื้องต้นผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ พร้อมด้วยพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดอุบลราชธานีหน่วยงานท้องถิ่นท้องที่นะคะ อำเภอก็ได้เตรียมจัดหางบประมาณ เพื่อดำเนินการปรับปรุงที่อยู่อาศัยให้แก่นายอ่อนจันทร์ชารชาติต่อไปค่ะ อันนี้ก็เป็นการช่วยเหลืออีกทางหนึ่งเช่นเดียวกันนะคะ จากทางภาครัฐเนาะ
ค่ะ